พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลงเทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตา ดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี สุดแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล พระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล พระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล
เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลาย ขอให้สีพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงชุ่มโชกชุ่มฉ่ำท่ามกลางเราทั้งหลายให้เต็มไปด้วยพระรัศมีอันเฉิดฉายของพระองค์ ซุ่มซ่ำแล้วก็ ให้พระแสงดาบแห่งพระวิญญาณที่ใช้ฟาดฟันศัตรูผีมาร สยบเราแล้วก็ทำให้เราทั้งหลายมีชัยชนะ ต่อผีมารซาตาน พระคำของเจ้าในเช้าวันนี้ได้มายังเราในโรมบทที่สิบสี่ข้อที่สิบเจ็ดได้บอกว่าเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่มแต่เป็นความชอบธรรมและสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ โรมบทที่แปดข้อที่สี่ เพื่อความชอบธรรมของธรรมบัญญัติจะได้สำเร็จในตัวเราผู้ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณ ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ข้อเรียกร้องตาม ธรรมบัญญัติหรือกฎบัญญัติ ได้สำเร็จในตัวเราได้เนื่องจากถ้าเราดำเนินตาม พระวิญญาณ ดำเนินตามพระวิญญาณ เราก็จะมีความชอบธรรมเราก็จะมีความบริสุทธิ์ทางทัศนะภายใน แต่ในด้านหนึ่งทัศนะภายในก็คือใช้ความเชื่อแต่ทัศนะภายนอกนี่ความชอบธรรมนั้นก็มีการสำแดงออกมานะครับ ในการปฏิบัติพระเจ้านมัสการพระเจ้ารับใช้พระเจ้าสำแดงแก่ผู้คน นะครับอย่างปกติวิสัย โดยพระวิญญาณแห่งชีวิตนี้ก็สำแดงออกมาเพราะพระองค์มาเป็นชีวิตมาหล่อเลี้ยงมาดูดซับเราดูดซับพระองค์ นะครับผู้เชื่อก็ หลายๆคนก็ได้ถูกพระวิญญาณแห่งชีวิตนี้สยบเขา นะครับอาทูตเปาโลบทที่แปดข้อที่สี่เนี่ยในโรมบทที่แปดข้อที่สี่อาทูตเปาโลก็ พูดถึง ข้อเรียกร้องนะครับ แห่งธรรมบัญญัติ นะครับเป็นเป็นสิ่งที่ สูงส่งและข้อยี่สิบเก้าก็ได้พูดต่อมานะครับ ว่า เราเนี่ยถูกถอดแบบนะครับตามอย่างพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้า เราก็ได้เปลี่ยนแปลงไป นะโดยถ้อยคำของพระองค์ ไม่ว่าผู้ที่พระองค์ทรงเป็นพระองค์ทรงรู้ นะผู้ที่พระองค์ทรง รู้ล่วงหน้าแล้วว่ากำหนดให้เขาเนี่ย จะถูกถอดแบบตามอย่างพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องเป็นอันมาก ดังนั้นเองถ้า ถ้าเราทั้งหลายนำข้อนี้นะครับมาวางไว้ต่อหน้าเรา นะครับแล้วมาวางไว้ ด้วยกัน ข้อสองและข้อสี่เราก็จะมีพระวิญญาณ นะครับที่ สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตครอบคลุมไปถึงความชอบธรรม แล้วก็ พระฉายานะมีการเปลี่ยนแปลงมีความบริสุทธิ์ นะครับถอดแบบตามอย่างพระฉายา นะทุกวันทุกวันทุกวันวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องดำเนินตามพระวิญญาณถ้าเราอยาก มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันแล้ววันเล่า ต่อการเพลิดเพลินกับพระวิญญาณดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะได้ทำให้ความชอบธรรม ของพระบัญญัติหรือกฎบัญญัติสำเร็จเป็นจริง นะครับ นี่คือเท่ากับเรา ถูกถอดแบบ นะในบางฉบับได้ใช้คำว่าถูกถอดแบบเราทั้งหลายก็ ถูกถอดแบบตามอย่างพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย หนทางที่เราทั้งหลายเนี่ย ถูกถอดแบบได้ตามอย่างพระฉายาของพระองค์ได้ก็คือการดำเนินชีวิตในฝ่ายพระวิญญาณ และต้อนรับพระวิญญาณแห่งชีวิต เพื่อข้อเรียกร้องแห่งธรรมบัญญัติ กฎหมายกฎเกณฑ์ นะครับจะสำเร็จเป็นจริงกฎเกณฑ์ฝ่ายสวรรค์จะสำเร็จเป็นจริง ภายในของเราในตัวของเรา นะครับจากนั้นเราทั้งหลายก็จะมีความชอบธรรมและความชอบธรรมนี้ก็คือพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้า ในด้านหนึ่งก็คือ ในความเชื่อ นะเราต้อนรับลงเราได้รับความรอดเป็นผู้ชอบธรรมในความเชื่อ แต่ในด้านหนึ่งเมื่อเรามาเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้านั่นเอง เราก็ต้องถูกเปลี่ยนแปลงไปตามอย่างพระฉายาของพระองค์ พระวิญญาณ เป็นที่ให้มีชีวิตใช่ไหมวันนี้ก็ได้พูดถึง นะครับก็คือชีวิตก็คือ ชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่ชอบธรรมที่พระเจ้าปลดปล่อยเรา เดิมทีเรามีความตายเมื่อเราต้อนรับลงเราก็มีชีวิตพระวิญญาณนี้ก็หลั่งไหลเติมเต็มเรา และความชอบธรรมก็คือ ฉายาพระฉายาของพระองค์ โรมบทที่แปดเนี่ยเราก็เห็นนะถ้าเราอ่านเราก็จะเข้าใจว่าเรา เรามีความชอบธรรม เกี่ยวข้องกับ ด้านของพระวิญญาณแห่งชีวิต แล้วก็มีผลลัพธ์ คือพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้าในในโรม บทที่สิบสี่ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ความความชอบธรรมเกี่ยวกับ อาณาจักรของพระเจ้าด้วยหรือแผ่นดินของพระเจ้านะบางฉบับก็ได้แปลว่าอาณาจักรของพระเจ้า ในบทนี้นะครับก็ อาณาจักรของพระเจ้าชี้ถึงคริสตจักรนั่นเองวันนี้ นะครับถ้าพูดถึงอาณาจักร หรือแผ่นดินของพระเจ้าก็ชี้ถึงคริสตจักรเลย เพราะการนมัสการพระเจ้าการเข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมกันการประชุมต่างๆร่วมกันของคริสตจักรนั่นก็คือการที่ เราทั้งหลายมาร่วมเฉลิมฉลองแห่งอาณาจักรแห่งแผ่นดินของพระเจ้า นะครับก็คือความชอบธรรมของพระองค์ ถ้อยคำที่อัครทูตเปาโลได้พูดไว้ในโรมบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ด เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ เขียนไว้ในพระสัญญาเดิม นะครับถ้าเราพิจารณาตาม บทเพลงสดุดีบทที่แปดสิบเก้าข้อที่สิบสี่ คือความชอบธรรมก็เป็นรากฐานแห่งพระที่นั่งของพระเจ้า รากฐานของพระองค์ไม่สั่นคลอน ขอบพระคุณพระเจ้าพระที่นั่งของพระเจ้าก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นบนพื้นฐานแห่งความชอบธรรม ซึ่งก็คือเป็นฐานราก หลักเลย ฮาเลลูยา ในอิสยาห์บทที่สามสิบสองข้อที่หนึ่ง ก็ได้บอกว่าดูเถิดกษัตริย์องค์หนึ่ง จะครอบครอง ด้วยความชอบธรรม ความชอบธรรมนั้นก็คืออะไร เป็นเกี่ยวกับอาณาจักร ดังนั้นเองเนี่ย นอกจากนี้นะในฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่แปดถึงเก้า ก็กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า พระที่นั่งของพระองค์ดำรงอยู่นิจนิรันดร์ และคทาแห่งแผ่นดินหรืออาณาจักรของพระองค์ ก็เป็นคทาแห่งความเที่ยงธรรม พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและทรงเกียรติชัง การล่วง ธรรมบัญญัติ หรือกฎพระบัญญัติ ดังนั้นเองพระคัมภีร์เนี่ย สองข้อตรงนี้ก็ชี้เราเห็นนะครับและมีการอ้างอิงจากบทเพลงสดุดีบทที่สี่สิบห้า ในพระสัญญาเดิม นะครับแล้วความชอบธรรม ก็มักจะมีความหมายเหมือนกับอาณาจักรหรือขอบเขตหรือแผ่นดิน เพราะฉะนั้นความชอบธรรมนั้น จึงเกี่ยวข้อง กับการบริหาร การปกครอง นะครับขอบพระคุณพระเจ้าที่ไหนๆมีความชอบธรรม ที่นั่นก็ ทุกสิ่งทุกอย่างจะรวบรวมไว้ในแนวทางที่เหมาะสม นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือ ประการแรกก็คือ ความชอบธรรมคือพระฉายาของพระเจ้า ธาตุแท้ที่อยู่ใน พระเยซูคริสต์เจ้าก็คือ พระฉายาที่พระองค์ทรงปลดปล่อยให้แก่เรา โรมบทที่สิบสี่ นะเราก็เห็นว่าเรา เรามีความชอบธรรมในแผ่นดินของพระเจ้าหรืออาณาจักรของพระองค์ ทั้งพระฉายาของพระเจ้า ทุกอย่างก็ล้วนที่จะยึดความชอบธรรมอยู่แล้ว ขอพระคุณพระเจ้าเวลานี้เดี๋ยวนี้ ขอให้เราทั้งหลายมาดำเนินชีวิตในความชอบธรรม ในด้านนี้ นะครับในด้านครอบครัวบ้าง ในด้านคริสตจักรบ้างในด้านกับพี่ร่วมกับพี่น้อง แล้วก็หลายคนนะครับสามีภรรยา เขาไม่มีความสุขเลย ไม่มีความสุขอย่างสิ้นเชิง ในสถานการณ์ ของเขา ดังนั้นเองน่าชื่นใจ ถ้าในครอบครัวเนี่ย เราเองมี ความชอบธรรมมีพระฉายาของพระเจ้า แต่ถ้าน่าเสียใจก็คือครอบครัวนั้นไม่มีพระฉายาของพระบุตรของพระเจ้า ทำนองเดียวกันอาณาจักรหรือแผ่นดินของพระเจ้า ไม่ได้อยู่ท่ามกลางเขาเหล่านั้นเลยเพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้า เป็น ก็คือ ความชอบธรรม นะครับ นี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายต้องเข้าใจ เราสังเกตว่าสถานการณ์ ก็คือ อาจจะเป็นไปไม่ได้ นะครับ ที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างพระฉายาของพระคริสต์เราเป็นไปไม่ได้หลายคนก็คิดเช่นนี้ การสำแดงพระเจ้าเนี่ย นะครับเราสำแดงอย่างไร เราก็ดูนะครับก็สมมุติว่ามีพี่น้องคนหนึ่งนะครับ เขาก็ มีภรรยา แล้วเขาก็ มีชีวิตเป็นอยู่ตามพระวิญญาณ นะครับ แล้วก็ดำเนินตามพระวิญญาณตลอด แล้วเขาก็มีความสุขมากๆพอลูกๆของเขาเนี่ย เขาก็จะมีความสุข รับการหลั่งไหลผ่านพ่อแม่เพราะชีวิตครอบครัวเนี่ย เป็นชีวิตที่ มีสันติสุขและยิ่งมีสง่าราศี ดังนั้นเองคนอื่นก็สามารถที่มองเห็นพระฉายาของพระเจ้าได้ ในสถานการณ์ของเราเป็น นะ เราต้องตระหนักว่าอาณาจักรของพระเจ้า นะครับ อยู่ในครอบครัว แต่ละครอบครัว ที่ต้องการใส่ใจในเรื่องการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า นี่ก็คือความชอบธรรมที่อยู่ในชีวิตครอบครัว ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่ชีวิตของเราตลอดครอบครัวของเรา ตลอด กับพี่น้องของเรานะครับหรือว่า ทั้งคนที่ทำงานของเรา นะครับ สันติสุขของพระเจ้านะครับเราก็สามารถที่จะ หลั่งไหลผ่านเรา นะครับเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นชีวิต นะครับสง่าราศี เราก็สามารถที่จะ มองเห็นตามอย่างพระฉายาของ พระองค์ได้ผ่านการที่เรา อยู่กับพระเจ้า เราก็เป็นแบบอย่าง เราก็มีชีวิตครอบครัว ที่มีสง่าราศีของพระเจ้า นะครับเป็นครอบครัวของพระเจ้า เป็นคนของพระเจ้า ฟื้นฟูชีวิตของเรา นะครับแล้วขอพระเจ้าช่วยเรา สำหรับการ ช่วยเหลือจากพระองค์ขอให้เราทั้งหลาย มีสันติสุขของพระเจ้า ครอบครองเราเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลายที่พระองค์ทรงปลดปล่อยเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายอยู่ในชีวิต ในท่ามกลางคริสตจักร ในท่ามกลางครอบครัว ท่ามกลางทุกที่ทุกหนแห่งที่ข้าพระองค์หลายไป และเราทั้งหลายสามารถ ให้พระวิญญาณที่เปลี่ยนแปลงในเราทั้งหลาย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรา เพื่อที่จะเราทั้งหลายจะสามารถทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้เสมอไป ขอพระพรจากพระองค์เวลานี้ข้าพเจ้าจะอธิษฐานขอการปลดปล่อยผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยและความต้องการฝ่ายวิญญาณให้พี่น้องทั้งหลาย ถ้าพี่น้องไม่สบาย หรือว่ามีอาการตรงไหนไม่ปกติในร่างกายอวัยวะของเราขอพี่น้องวางไว้ ที่ตรงนั้น และ เราลึกถึงและอธิษฐาน แล้วก็ข้าพเจ้าก็จะอธิษฐาน ขอการปลดปล่อยท่านทั้งหลาย โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์เจ้า เราก็เห็นประจักษ์โดยฤทธิอำนาจของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าเราได้หอบโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าไปไว้ที่พระกายของเราแล้ว ในพระนามพระเจ้าข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วย วิญญาณแห่งการลักฆ่าทำลาย วิญญาณแห่งการจองจำ วิญญาณแห่งขุมนรก จงหักและหลุดออกโดยนี้ในนามพระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณแห่งความยากจน วิญญาณแห่งความหิวโหย วิญญาณแห่งการจู่โจมของมาร ขอพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าจึงพูดด้วยความเชื่อว่า เวลานี้ ข้าพเจ้า รู้ว่าพี่น้องได้รับการปลดปล่อยรักษา ขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลายเหล่านี้เวรกรรมคำสาปแช่งหรือว่าวิญญาณแห่งความมืดจงหักและหลุดออก ย้ายไปที่ใต้เท้าของเราและบึงไฟที่อยู่เดิมของมัน ในพระนามพระเจ้าไม่มีสิทธิ์มีส่วนท่ามกลางเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าจึงพูดด้วยความเชื่อว่าพี่น้องได้รับการปลดปล่อย หลายคนคืนสู่สภาพดี หลายคนได้รับการรักษา ขอพระคุณพระเจ้า ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาโปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทานกองทัพทูตสวรรค์มีคาเอล อัครเทวทูตาธิบดี ผู้พิทักษ์ชั้นแนวหน้า ผู้ปกคุม ปกครอง และก็เป็นผู้นำความเจริญ ผู้คุ้มครองเรา แล้วก็นำความเจริญมาสู่ชีวิตของพลไพร่ของพระองค์ ต่อสู้กับการที่มารซาตานมารบกวนเรา และป่าวประกาศการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระองค์ ขอพระคุณพระเจ้าขอทรงโปรดปรานเราโดยประทานทูตสวรรค์เซราฟิม และเป็นทูตสวรรค์ที่นำทุกคนในสวรรค์มานมัสการพระเจ้า ชำระผู้รับใช้ของพระองค์ให้บริสุทธิ์ และชำระพระนิเวศของพระองค์ ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาเราทั้งหลาย ขอพระองค์โปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทานเซรูบิมทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์บัลลังก์ของพระเจ้า ในด้านความยุติธรรมและอำนาจ ผู้คุ้มกันทางเข้าไปสู่สวรรค์ ขอพระองค์ได้โปรดทรงคุ้มกันเรา ช่วยเราให้อยู่ในเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์โปรดปรานให้ประทานจนได้ประทานกองทัพทูตสวรรค์กาเบียน ผู้ที่นำข่าวเสริฐข่าวดีของพระองค์มาปลดปล่อยท่ามกลางชุมชนท่ามกลางทั่วท้องถิ่นทั้งหลาย อธิษฐานขอพระพรขอรับการทรงเจิมนำพาจากพระองค์โดยฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าพี่น้องทั้งหลายต้องการที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ช่วยให้รอดในชีวิตนะครับ ขอให้ท่านอธิษฐานตามอย่างข้าพเจ้านะครับ ให้ท่านอธิษฐานว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์ต้องการพระองค์ ข้าพระองค์ ขอเปิดประตูใจ ของข้าพระองค์ ต้อนรับ เอาพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมรับ กับพระองค์ว่าข้าพระองค์ เป็นคนบาป และขอสารภาพความบาปผิดทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงโปรด อภัยความบาปผิดให้ข้าพระองค์แล้วเวลานี้ และได้โปรดประทานชีวิตที่นิรันดร์ให้แก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ได้โปรด ครอบครอง ชีวิต ของข้าพระองค์ และกระทำให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าท่าน ได้อธิษฐานตามอย่างข้าพเจ้าอย่างจริงใจเช่นนี้แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็ตรัสนะฮะว่า ท่านได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์แล้วพระองค์ก็ตรัสในโรมบทที่สิบข้อที่เก้าบอกว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นจากความตาย ท่านจะรอด เอเมนครับขอบพระคุณพระเจ้าและสิ่งเหล่านี้ก็ จะทำให้ท่านทั้งหลาย สามารถบังเกิดใหม่ได้รับพระพรมรดกตามพระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อเรา เพราะว่าพระเยซูเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของท่านแล้ว พระองค์ตรัสในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบบอกว่า นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา และในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้บอกว่า พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่าในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นความหวัง แห่งศักดิ์ศรี ดังนั้นเองความบาปผิดของท่านได้รับการอภัยแล้ว ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดบอกว่าในพระเยซูนั้น เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์แล้ว ขอบพระคุณพระเจ้าและท่านเองได้รับ สิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองบอกว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ผู้ที่ ได้ต้อนรับพระองค์นั้น ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็น บุตรของพระเจ้า นะครับ แล้วก็ ท่านเองถูกสร้างขึ้นใหม่เมื่อท่านเข้ามาหาพระเจ้านะครับเข้ามาในท่ามกลางคริสตจักรของพระองค์บ้านของพระเจ้า ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้น ก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น และพระองค์ก็ตรัสอีกว่าเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาผู้นั้นก็จะมีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษาแต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าท่านได้กลับมีชีวิตใหม่ สมบูรณ์ตามแผนการของพระเจ้ายอห์นบทที่สิบข้อที่สิบบอกว่าขโมยนั้นมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายและทำลายเสียทำให้แต่พระองค์บอกว่าพระองค์มาเพื่อที่จะ ให้เขาทั้งหลายจะได้รับชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ดังนั้นเองวันนี้พระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่เราเมื่อเราเปิดปากนะครับต้อนรับพระองค์เปิดใจนะครับพระองค์ก็ประทานสันติสุขในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนอย่างโลกให้ เราให้ท่าน ไม่เหมือนอย่างโลกอย่างที่โลกนี้ให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัวเลย เอเมนครับขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่คริสตจักรของพระเจ้าครอบครัวของพระเจ้าบ้านฝ่ายสวรรค์ที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นศูนย์กลางขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายครับเอเมนครับ
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ ข้าใจ ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล